บทที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เจนนี่คิดไม่ออกว่าทำไมจู่ๆสามีถึงพาลูกชายออกไป แม้ว่าลูกชายของเขากำลังจะตายแต่เธอก็ยังถือว่าเคมีบำบัดเป็นฟางเส้นสุดท้ายของลูกชาย เมื่อเห็นว่าสามีของเธอกำลังจะพาลูกออกไปโดยไม่รอให้ลูกทำเคมีบำบัดเสร็จ เธอจึงรีบหยุดและพูดว่า คุณจะบ้าเหรอไม่ว่ายังไงก็ตามเราต้องรอจนกว่าเคมีบำบัดของลูกจะเสร็จ เจมส์สมิธโบกมือ รอไม่ไหวแล้วฉันจะพาเขาออกไปเดี๋ยวนี้ ขณะที่เขาพูดก่อนที่เจนนี่จะกดกริ่งเรียกพยาบาล เขาก็ก้าวไปข้างหน้าและดึงเข็มฉีดยาของลูกชายออกมา แล้วอุ้มเอาลูกชายที่กำลังหลับอยู่ขึ้นแล้วเดินออกไป เจนนี่ทั้งตกใจและโกรธไล่ตามไปจนสุดทาง และตำหนิว่า เจมส์ วางจิมมี่ลง เขายังมียาเคมีบำบัดเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง แบบนี้คุณจะฆ่าเขานะ เจมส์สมิธไม่พูดและพื้นใต้เท้าความเร็วของเขาเร็วขึ้นเล็กน้อย และเขาวิ่งออกจากโรงพยาบาลราวกับจะหลบหนี เจนนี่รีบไล่เขาออกจากโรงพยาบาล เมื่อเห็นเจมส์หยุดรถที่ประตูเธอกระทืบเท้าอย่างโกรธจัดร้องถามว่า เจมส์ทำอะไรนะคุณทำแบบนี้ไม่ได้อย่าล้อเล่นกับชีวิตลูกชายของคุณนะ ในเวลานี้รถแท็กซี่จอดต่อหน้าเจมส์สมิธแล้ว เขากำลังจะขึ้นรถพร้อมกับลูกชายในอ้อมแขน เห็นภรรยาของเขาร้องไห้ราวกับสายฝน เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งหันกลับมาและพูดข้างหูของเธอว่า เพื่อนคนหนึ่งโทรบอกให้ไปที่บริษัทก้าวเสวียน เมื่อเจนนี่ได้ยินก็แปลกใจถามเขาว่า จริงเหรอ เจมส์คุณพูดจริงๆเหรอ จิมมี่ได้โควต้าสำหรับการทดลองทางคลินิกจริงๆใช่ไหม เจมส์สมิธพูดข้างหูเธอเบาๆว่า ที่รักทุกอย่างยังไม่ทราบดังนั้นคุณไม่ต้องตื่นเต้นหรือประหม่าเกินไป ใจเย็นๆและเตรียมตัวไปรับลูกสาวจากโรงเรียน ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงคุณจะเป็นคนแรกที่ฉันจะบอกแล้วเราจะหาสถานที่ฉลองกันถ้าไม่สำเร็จ ฉันจะส่งจิมมี่กลับไปทำเคมีบำบัดให้เร็วที่สุด คุณดูแลลูกสาวของคุณไม่ต้องห่วง เจนนี่พยักหน้าเร็วๆแล้วพูดว่า โอเคงั้นคุณพาจิมมี่ไปที่นั่นก่อนฉันจะรอฟังข่าวจากคุณ เจมส์สมิธจูบหน้าผากของภรรยาอย่างแรง หันหลังกลับและขึ้นแท็กซี่และพูดกับคนขับว่า ไปบริษัทก้าวเสวียน ระดับความลับในปัจจุบันของบริษัทก้าวเสวียนเทียบได้กับสถาบันทางทหาร เนื่องจากมีหลายกรณีที่พยายามขโมยสูตรยาจิ๋วซวนเจเจา มาก่อนตำรวจจินหลิงจึงได้กำหนดให้พื้นที่ควบคุมของบริษัทก้าวเสวียนเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษ พื้นที่ควบคุมนี้เทียบเท่ากับการสร้างพื้นที่กันชนล่วงหน้าสำหรับบริษัทก้าวเสวียน โซนนี้ไม่ได้มีแต่ตำรวจตรวจตราตลอดเวลาเท่านั้น และรถยนต์ต่างๆก็ห้ามหยุดชั่วคราวอีกด้วย หากมีรถหยุดแล้วตำรวจจะรีบมาสอบถามและให้รีบออกไป ที่เดียวที่บุคคลภายนอกสามารถเข้าไปได้คือทางเข้าหลักของบริษัทก้าวเสวียน ที่นี่ผู้ติดต่อทุกคนต้องแสดงบัตรประจำตัวเพื่อลงทะเบียนและพนักงานภายในของบริษัทก้าวเสวียน จะต้องออกมารับก่อนที่จะพาคนเข้าไปได้ เนื่องจากประตูมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและตำรวจคอยคุ้มกัน เมื่อบุคคลภายนอกมาที่นี่พวกเขาจึงไม่สามารถเข้าไปได้โดยไม่ได้นัดหมาย เมื่อเจมส์สมิธขึ้นแท็กซี่และลงที่ประตูหูเล่อฉีและชู่หลานเพิ่งมาถึง เมื่อเขาเห็นเจมส์สมิธหูเล่อฉีก็ยิ้มด้วยความประหลาดใจและพูดว่า คุณสมิธเราพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ใช่ใช่ เจมส์สมิธยิ้มเล็กน้อยและถามเขาว่า ปีนเขาเป็นยังไงบ้าง ดีมากครับ หูเล่อฉีพูดด้วยรอยยิ้ม ก็พยายามเดินเที่ยวชมไปรอบๆและดูให้มากๆซะหน่อยก่อนที่ตัวเองจะสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหว เจมส์สมิธพยักหน้าและอดไม่ได้ที่จะถามเขาว่า เล่อฉีสิ่งที่นายพูดทางโทรศัพท์เป็นความจริงหรือเปล่า หูเล่อฉีหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา ดูที่หมายเลขโทรศัพท์ของเย่เฉิน และพูดด้วยความไม่แน่ใจ จริงไหม เดี๋ยวคุณจะรู้หลังจากที่ผมโทรออกแล้ว หลังจากพูดจบรปภสองคนก็เดินเข้ามาและหนึ่งในนั้นถามว่าทุกท่านพวกคุณมีนัดไหม ถ้าพวกคุณไม่มีนัดเราขอเชิญพวกคุณโปรดถอยออกไปนอกวงล้อม หูเล่อฉีพูดว่าขอเวลาสักครู่ฉันขอโทรหาเพื่อนก่อนนะครับเขาบอกว่าได้นัดหมายกับประธานเว่ยของคุณแล้ว เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูประหลาดใจและพูดด้วยความสงสัย ประธานเว่ยได้นัดหมายไว้หรือไม่ ดูเหมือนไม่น่าเป็นไปได้นะครับ ช่วงนี้ประธานเว่ยของเราหยุดรับแขกแล้ว และทุกคนที่บอกว่าพวกเขามาหาประธานเว่ยโดยส่วนใหญ่ก็ถูกเชิญออกไปทั้งนั้น หูเล่อฉีพูดว่า ฉันไม่รู้สถานการณ์โดยเฉพาะขอฉันโทรหาเพื่อนก่อนได้ไหม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพยักหน้านิ่งๆและพูดว่าไม่เป็นไรที่จะโทรออกแต่ไม่ควรใช้เวลานานเกินไปเพราะพวกเรามีกฎข้อบังคับที่นี่ด้วยนะครับ โอเคครับ หูเล่อฉีรู้ด้วยว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยปฏิบัติตามหน้าที่ โดยธรรมชาติแล้วเขาไม่สามารถสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นได้ ดังนั้นเขาจึงพูดว่า งั้นขอเวลาเราสักครู่นะครับ บทที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด หลังจากนั้นเขาก็กดปุ่มโทรออกและโทรหาเย่เฉิน หัวใจของหูเล่อฉีกำลังเต้นระบำโดยเฉพาะเมื่อเสียงตืดตืดเพื่อรอการตอบรับดังมาจากหูโทรศัพท์ แม้ว่าในใจลึกๆเขาไม่เชื่อว่าเย่เฉินจะล้อเล่นเขาด้วยเรื่องแบบนี้ แต่ในเวลานี้เขากังวลจริงๆว่าจะไม่มีใครรับสายหรืออีกฝ่ายอาจกดสายทิ้งโดยตรง ในขณะนี้เย่เฉินยังคงเดินทางไปที่เอ๋อไห่ เมื่อเขาเห็นเบอร์โทรศัพท์จากคนแปลกหน้าโทรเข้า เขาก็เดาได้ว่าเป็นหูเล่อฉี แน่นอนทันทีที่เชื่อมต่อโทรศัพท์เสียงที่แทบหายใจไม่ออกของหูเล่อฉีก็ดังขึ้น เหวยเหวย อาอาเฉินฉันเองหูเล่อฉี ฉันมาถึงบริษัทเก้าเสวียนแล้ว เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ดีมากพวกนายรอสักครู่ผมจะโทรหาเว่ยเลี่ยงตอนนี้ หูเล่อฉีรู้สึกวิตกเล็กน้อยและพูดด้วยน้ำเสียงขอบคุณ ฉันขอโทษสำหรับความไม่สะดวกของนาย อาเฉิน เย่เฉินหัวเราะเบาๆพูดว่า เรื่องเล็กน้อยน่า หลังจากนั้นเขาก็วางสายโทรศัพท์ของหูเล่อฉีและโทรหาเว่ยเลี่ยง โทรศัพท์ดังขึ้นสองครั้งและเสียงของเว่ยเลี่ยงก็ดังขึ้น คุณชายเย่ท่านโทรมามีอะไรให้รับใช้ครับ เย่เฉินถามเขาว่า ประธานเว่ยโควต้าการทดลองทางคลินิกสำหรับ จิ๋วซวนเจเจาเสร็จสิ้นหรือยัง เว่ยเลี่ยงกล่าวอย่างเร่งรีบว่า คุณชายเย่ยังมีกลุ่มสุดท้ายรวม ห้าสิบ คนและพวกเรากำลังเร่งประเมินคาดว่าอีกไม่เกินสองวันอันดับคะแนนทั้งหมดจะเสร็จสิ้นและรายชื่อในกลุ่มสุดท้ายจะถูกกำหนดในตอนนั้นครับ ดีมาก เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า ยังไงก็ตามที่ผมโทรหาคุณคือต้องการให้คุณเพิ่มโควต้าสามโควต้า จำไว้ว่าสิ่งที่ผมพูดนี้คือการเพิ่มโควต้าสามโควต้า ไม่ใช่ให้คุณไปลบออกจากกลุ่มคนห้าสิบคนนั่นจะมีการจัดสรรสถานที่สำหรับสามโควต้านี้เพิ่ม เว่ยเลี่ยงถาม คุณชายเย่คุณหมายความว่ารายชื่อใหญ่ชุดสุดท้ายควรมีทั้งหมดห้าสิบสามคน เย่เฉินตอบ ใช่ เว่ยเลี่ยงกล่าวว่า คุณชายเย่ปริมาณยาทั้งหมดในตอนนี้เหมาะสมแล้วนะครับ และไม่สามารถที่จะลดขนาดยาเพื่อคนทั้งสามได้ ถ้าเราเจือจางส่วนหนึ่งของยาจากอีกห้าสิบคนมันจะสามารถทำได้หรือเปล่าครับ ไม่จำเป็นต้องลด เย่เฉินพูดอย่างสบายๆ หลังจากที่คุณนำทั้งสามคนไปรักษาแล้ว คุณควรให้ยาตามปกติก่อนตอนนี้ผมอยู่นอกเมืองอีกสักสองสามวันเดี๋ยวผมจะจัดหายาส่วนที่เหลือไปให้คุณอีกที เว่ยเลี่ยงไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาจึงรีบพูดว่า โอเคครับคุณชายเย่ เย่เฉินกล่าวอีกครั้ง ยังไงก็ตามตอนนี้พวกเขาทั้งสามอยู่ที่ประตูของบริษัทเก้าเสวียนแล้ว คุณสามารถไปรับพวกเขาด้วยตนเองได้ คนหนึ่งชื่อหูเล่อฉี และอีกคนคือชู่หลานคนที่สามคือเจมส์สมิธคนรู้จักเก่าของคุณจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา